สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ เดี๋ยววันนี้นกยูงจะมามาร์กหน้าให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวนกขอตัวไปผสมมาร์กก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงจะมาบอกนะคะ ตอนนี้นกยูงก็กำลังผสมมาร์กอยู่นะคะ ก็เป็นน้ำย่านางตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นผงมาร์กตัวนี้ ซึ่งนกยูงขายอยู่นะคะ แต่นกยูงก็ใช้ทุกวันประจำเป็นแบบนี้เลย เพราะว่า อยากมาร์กหน้าด้วยสมุนไพรอะค่ะ มันปลอดภัย 100%ด้วยนะคะทุกคน นี่นะนกยูงก็กำลังโกนคนส่วนผสมอย่างนี้เลยนะคะ วันๆนกก็มาร์กหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเอาไปแช่เย็นนะคะ ก็จะดีมากๆเลยนะ ถ้าเป็นน้ำย่านางเนี้ยค่ะ เพราะว่ามันจะเย็นสบายหน้ามากๆ แล้วก็ทำให้เราแบบ แต่งหน้าติดทนนานด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าสมมติว่าแต่งหน้าใช่ไหมคะ แล้วก็ฉีดพ่นเหมือนเป็นสเปรย์น้ำแร่เลยอะค่ะ มันก็จะทำให้เราติดหน้าทนนานด้วยนะคะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เลย แต่นี้นกยูงชอบแบบข้นๆหน่อย แล้วก็ใส่เจลตัวนี้ด้วยนะคะ มันจะชุ่มชื้นทำให้หน้าเราชุ่มชื้น นกใส่ไปแล้วแหละ แต่นก ก็ใส่อีกนะคะ นกชอบอะ นกมาร์กทุกวันเลยนะคะ ประมาณ 10-15 นาทีเนาะ อันนี้เป็นการมาร์กหน้าการใช้ชีวิตประจำวันของนกนะคะ ว่าตอนเย็นมานกทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ขออภัยในเสียงด้วยนะคะ เพราะว่านกเจ็บคอตั้งแต่กลับมาจากกกอกคือไม่ได้พักเสียงตัวเองเลยค่ะ แบบเจ็บคอมากเลยค่ะ นี่ก็ได้แล้วสำหรับนกว่าได้แล้วนะคะ เดี๋ยวนกจะมาร์กแต่ก่อนจะมาร์กหน้านะคะ นกก็จะมาเช็ด cleansing ก่อนนะคะ เพื่อทำความสะอาดหน้านะคะ นี่เลย เสร็จนะคะก็ เป็นอย่างนี้หน้านกไม่ได้แต่งหน้านะคะทุกคน เนาะเพราะว่าออกไปข้างนอกก็เจอฝุ่นนิดหน่อยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะไปมาร์กมาเลยค่ะ ก็จะมามาร์กให้ดูเลยนะคะนกยูงขออนุญาตใช้กระจกนะคะ ดูกระจก หรือว่าป้ายไปในกล้องก็ได้ แต่ว่ามันไม่ถนัดอะค่ะทุกคน นกยูงขอใช้กระจกนะคะ มาร์กไว้เลยนะคะ แล้วก็รอมันแห้งประมาณ 10-15 นาที หรือไม่ก็20 หรือไม่ก็จนมันแห้งอะค่ะ แต่คือนกยูงชอบแบบว่ามาร์กไปเล่นโทรศัพท์แล้วก็เย็นๆแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ไปอาบน้ำนกยูงชอบมาร์กตอนก่อนจะไปอาบน้ำนะคะทุกคน หน้าก็จะเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ มันเป็นสมุนไพร 100% นะคะ รักษาสิวรอยดำรอยแดงนะคะ ใครที่แบบว่าแพ้สารมาค่ะ ช่วยได้นะคะตัวนี้ แต่ถ้าใครเป็นสิวอุดตันนะคะ นกยูงแบบแนะนำให้ไปกดสิวก่อนนะคะ ถ้าจะใช้น้องแบบนี้เพราะว่า เป็นสิวอุดตันนะคะ ต่อให้แบบครีมบำรุงดีแค่ไหน ถ้าไม่ไปกดออกมันก็ไม่หายนะคะ หรือไม่ก็ต้องไม่ต้องมาร์กทุกวันก็ได้ค่ะ แต่นกยูงชอบมาร์กทุกวันนะคะ มาร์กคิ้วไปด้วย <laughs> มาร์กคิ้วไปด้วยนะคะ ก็จะเว้นส่วน ขอบตาไว้ แล้วก็ปากนะคะ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยค่ะ เสร็จแล้ว นะคะ รอมันแห้ง ประมาณ 10 หรือ 15 นาทีนะคะ รอมันแห้ง หน้าก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ อย่าตกใจนะ คิ้วนกยูงหายไปแล้วนะคะทุกคน เอาเป็นว่า เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย แต่ถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อกับนกยูงนะคะ หรือว่า อยากสั่งซื้อกับตัวแทนคนอื่น ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เป็นมาร์คห้อยสีสมุนไพรนะคะ เซตละ 300 บาทนะคะ เซตใหญ่อย่างนี้นะคะ แล้วก็แถมโปรชัวร์ด้วยเนาะ ยังไงก็ลองใช้ดูนะคะ นกยูงว่า มันดีอะค่ะ มันเป็นสมุนไพร 100% ด้วย ตัวนี้เลย ไปหาซื้อกันได้นะคะ ใครที่สนใจนะ แต่นกยูงก็ขายอยู่นะคะ เผื่อใครสนใจยังไงก็ ถ้าสนใจก็ทักมาหานกยูงได้นะคะ โอเค วันนี้นกยูงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆนาๆป้าๆนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่รักแล้วก็เอ็นดูนกยูงนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย